หายากเลยนะเคยเห็นรถเคยเห็นรถคอกอย่างนี้ไหม ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นลูกค้าลูกค้ากำลังตามหาอะไรอยู่ request เข้ามาได้นะพี่นะไม่ว่าจะเป็น Toyota Isuzu Ford Mitsu มีครบเลยนะอยากได้แบบไหนไปวิ่งงานหรือจะเอาเป็นแบบเปิดเทียบข้างแบบนี้ก็มีนะครับลูกค้ามีให้เลือกทั้งสองคันเลยเห็นไหมอันนี้จะเป็น Ford Ranger นะครับลูกค้านี่เปิดได้สองทิศทางเห็นนะเทียบข้างได้ขึ้นของสะดวกแถมพื้นเรียบนะหรือจะเอาไปรีโวก็มีเหมือนกันครับลูกค้านี่เห็นไหมเปิดเทียบข้างได้เดี๋ยวมาดูตู้เป็นตัวอย่างก่อนตู้เป็นของแครี่บอยนะครับโอ้โหนะแน่นไม่แน่นลูกค้าดูแล้วที่สำคัญเป็นพื้นเรียบนี่ แข็งแรงครับลูกค้าน้ำหนักเบาด้วยนะและขึ้นขึ้นย้ายของสะดวกเพราะว่ามันไม่ติดซุ้มล้อนะเออสวยๆเลยนะครับผมนี่ก็มีหายากเลยนะเคยเห็นรถเคยเห็นรถคอกอย่างนี้ไหมขนของเยอะนะขนของได้เยอะขนของได้ง่ายนะปูกันลงกันรอยให้เรียบร้อยนะครับผมนะส่วนล้อได้เป็นล้อกระทะเป็นไงสวยๆเลยแล้วยางได้เปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นถ้าชอบจัดได้นะคันนี้คันนี้มีคันเดียวในเต็นท์เลยนะเอาคันนี้เลยแล้วกันอ่าหน้าหมูป่าครับผมรีโวปียี่สิบสามเครื่อง สองจุดสี่ อันนี้ค่าตัวอยู่ที่สามเก้าเก้าผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมนะอันนี้คันได้ไปวิ่งงานบอกเลยว่าโคตรคุ้มและที่สำคัญไมล์โคตรน้อย สองหมื่น ฟังไม่ผิดลูกค้าไมล์ สองหมื่น กับรถปียี่สิบสามนะครับผมนะอันนี้ได้เป็นแต่ดูให้แป๊บนึงนะโอเคอันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมนะย้ำว่าไมล์สองหมื่นนะค่าตัวเป็นแค่สามเก้าเก้ากับรถปียี่สิบสามหรือจะเป็นรถห้องเย็นนี่ดีกว่าสีไม่เหมือนชาวบ้านเขาผมก็มีนะสีเทานะครับผมมาคุมโทนไม่ว่าจะเป็นตัวตู้จะเป็นตัวรถและได้เป็นรีโวก่อนไม่ได้ change ก่อนจะเป็นหน้าหมูป่านะครับผมนะเป็นปีสองพันสิบแปดครับลูกค้าผ่อนเดือนละ หกพัน ตลอดสัญญาเป็นตู้ cargo box ครับลูกค้าค่าตัวอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคันนี้มาอยู่แค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นเองเฮ้ยสวยจริงตู้สวยมากมาดูดิตู้เป็นพื้นเรียบด้วยลูกค้าปูกันลงกันรอยตรงพื้นได้แล้วนะ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นตลอดสัญญาตู้ใหม่ๆตู้สวยๆและที่สำคัญ โคตรชอบสีเลยนะสนใจดูคันจริงอ่ะต้องไปที่ไหนมาที่นี่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ครับผมนะมาที่นี่จบครบที่เดียวแน่นอนในเรื่องของรถเชิงพาณิชย์นะอยากดูคันจริงก็เข้ามาแล้วกันที่กฤษฎากู๊ดคาร์นี่ขอตัวลาไปก่อนว่าฝนตกแล้วสวัสดีครับ